ทีนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยถูกตั้งคำถามถึงการลงพื้นที่ต่างๆไปหาเสียง
ตอนเนี้ย ที่ถูกหนักคือลงพื้นที่เพราะวันก่อนก็ไปหลายที่ฮะ
นี่บอกงี้เลย
ไม่มันลงไม่มันเขาเรียกว่าการลงพื้นที่เนี่ยนะ
ไปจตุจักรก็ไป
มันถูกถามไปแล้วหนึ่งดอก
ครับ
ดอกที่สองมันตามคือว่าลงปุ๊บแล้วพลังประชารัฐไปตามเก็บวันต่อไปอ่ะมันซ้ำหลายทีแล้วใช่ไหม
ตามอีก นะฮะ พลเอกประยุทธ์บอกว่าตอนนี้นะครับยิ่งใกล้เลือกตั้งเนี่ยยิ่งถูกรุมด่าผมเล่นงานผมกันเกือบทุกพรรคเลย
ครับ
ผมถามว่ามันใช่ปะเนี่ยนะฮะผมต้องการให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งนะครับ
ไม่มีใครมีปัญหานี่ครับเรื่องนี้เขาแค่ว่าถามว่าแล้วคุณมาลงทำไม
ท่านบอกว่าเนี่ย คือ อันเนี้ย
ใช่ไหม
ที่คนตั้งข้อสังเกตนักข่าวถามคือลงพื้นที่ก็มีประชาชนมาให้กำลังใจมอบช่อดอกไม้แล้วก็ไอเนี้ยมันเป็นการช่วยพรรคพลังประชารัฐหาเสียงทางอ้อมป่ะ
ครับ
ใช่ไหมคือ พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าการลงพื้นที่ตรวจราชการมีประชาชนกองเชียร์มอบช่อดอกไม้ถ่ายรูปชูป้ายในความคิดของผมไม่เห็นเกี่ยวข้องกับการเมืองตรงไหน
มันไม่เกี่ยว
เขามาให้กำลังใจนายกไม่เกี่ยวกับใคร
มันไม่เกี่ยวแต่ว่า
พวกหาเสียงก็ไปหาเสียงของเขาไปมันคนละเรื่องอย่ามาเอา
เอาแล้วใครเป็นแคนดิเดตพรรคนั้นน่ะแล้วใครเป็นแคนดิเดตพรรคนั้นน่ะ
มาพันกัน การพูดให้เสียหายพูดได้ทุกเรื่องอยู่แล้วตอนนี้ผมยังทำงานอยู่การลงพื้นที่และประชาชนตอบรับการทำงานก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรอย่าไปโยงเป็นการเมืองทั้งหมดผมทำงานมา 4-5 ปีแล้วก็ต้องมีทั้งคนรักคนชังคนรักก็เชียร์คนชังก็ด่าก็แช่งมันก็มีทั้งสองฝ่ายทำไมไม่มองอย่างนั้นบ้าง
ครับนะ
คือผมว่าสิ่งนี้นะคุณประยุทธ์จะไม่เกี่ยวข้องและไม่เดือดร้อนเลยถ้าไม่ไปรับเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคอ่ะใช่ไหมเพราะคุณประยุทธ์ยังจะลงไปในพื้นที่คนรักคนเกลียดอะไรคุณประยุทธ์เขาก็ไม่ได้ต้องไปโยงกับการเลือกตั้งถูกไหม
ใช่
นะฮะ
ครับ
4-5 ปีที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์บอกเลยว่าเฮ้ยทั่วโลกเขาก็โอเคนะฮะสหรัฐอเมริกายุโรปจีนเนี่ยประเทศสังคมนิยมต่างๆเนี่ยตอบรับหมดเลยภาคธุรกิจวันนี้คือเขาโอเคการลงทุนต่างๆโอเคหมดเลยแต่ตนรู้สึกว่าเราต้องทำต่อหรือเปล่าในเมื่อมีคนสนับสนุนให้ตนได้ไปต่อ
เดี๋ยวนะ ครับ เดี๋ยวนะ
นี่
เขาโอเคทุกครั้งเพราะว่าคุณประยุทธ์ไปบอกเขาทุกครั้งว่าจะมีการเลือกตั้ง แล้วเขาก็โอเคทุกครั้งเพราะเขาเชื่อว่าคุณประยุทธ์จะลงจากการเมืองไม่ใช่ลงเลือกตั้ง
ใช่ เขาก็โอเคทุกครั้ง <laughs> หรือเป็นก็ลงเลือกตั้งแบบไม่เป็นอย่างนี้
ใช่ไหม <laughs> คือ
<laughs> เดี๋ยวลองฟังเสียงลุงหน่อยสิเดี๋ยว เอาลุงมาเบรกพิษหน่อย
เอาฟังลุงตู่หน่อยนะฮะฟังลุงพิษเยอะแล้วนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
เอา
มีประชาชนมากองเชียร์มามอบดอกไม้ถ่ายรูปชูป้าย ผมก็ไม่เห็นมันจะเกี่ยวข้องกับการเมืองตรงไหนเลยในความคิดของผมนะเพราะว่าเขาชื่น เขาให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีไม่เกี่ยวกับใครอะนะ ไอ้พวกหาเสียงเขาไปหาเสียงของเขาไป นะมันคนละเรื่องกันอย่ามาพันกันนะ คือพูดให้มันเสียหายแล้วพูดได้ทุกเรื่องอยู่แล้วนะ แล้ววันนี้ก็ผมก็ยังทำงานอยู่คราวนี้การที่ลงไปแล้วประชาชนเขาตอบรับ <coughs> เขาตอบรับการทำงานของผมก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรนะ อย่าไปโยงว่าการเมืองทั้งหมดเลยนะผมก็ทำงานมา 4-5 ปีแล้ว มันก็ต้องมีทั้งคนรักคนชังอะนะ